เราเพิ่มด้วยนะคะ มีมีกี่สาขาแล้วนะคะ คุณจุ๋ม
มีห้าสาขาค่ะ
มีห้าสาขาค่ะ
โอ้มีห้าสาขา
เดี๋ยวรอต่อคิวอีกสามตัวค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เป็นยี่ห้อนี้หมดเลยค่ะ
เป็นยี่ห้อ Bee หมดเลยเนาะ
ใช่เป็นยี่ห้อนี้หมดเลย
เยี่ยมเลยครับ
ถูกใจที่สุดในโลก
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
จะถอยไปเยอะนะ เริ่มเป็นห่วงแล้วนั่นไงแล้วไปไหนแล้วเนาะถ่ายวิดีโอไปเที่ยวใต้มาค่ะ แล้วเราจะถ่ายวิดีโอเยอะอะไร
อ่าเราไม่ได้ไปบ่อยนะต้องเก็บไม้คุ้ม ไปถึงไหนมาคะเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงไหนไปใต้ไปถึงไหน
อ๋อ บ้านเกิดสุอยู่พัทลุงค่ะ
อ๋อว่าหนูเคยไม่เคยไปนะเขื่อนเชี่ยวหลานน่ะ
มาเที่ยวนะอากาศดีมากแบบสบาย
เขื่อนเชี่ยวหลานน่ะสวยมาก
ต้องลงอีกอ่ะ ต้องลงใกล้ๆสงขลา
สวยสวยพาเด็กๆไปขับรถ ATV ค่ะ ใกล้ๆสงขลาก็จะท่องเที่ยวเยอะค่ะตอนนี้ มีคนจากแนวคาเฟ่อะค่ะ เยอะ ธรรมชาติ น้ำตกป่า
มีเพื่อนอยู่แบบ
สงบ
อยู่สอนใช่ไหมครับสอน
นี่ขนาดมือข้างไม่ถนัดนะคะ เราเพิ่มด้วยนะคะ มีมีกี่สาขาแล้วนะคะ คุณจุ๋ม
มีห้าสาขาค่ะ
มีห้าสาขาค่ะ
โอ้มีห้าสาขา
เดี๋ยวรอต่อคิวอีกสามตัวค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีครับ
จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ เป็นยี่ห้อนี้หมดเลยค่ะ
เป็นยี่ห้อ Bee หมดเลยเนาะ
ใช่เป็นยี่ห้อนี้หมดเลย
เยี่ยมเลยครับ
ถูกใจที่สุดในโลก
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ
จะถอยไปเยอะนะ เริ่มเป็นห่วงแล้วนั่นไงแล้วไปไหนแล้วเนาะถ่ายวิดีโอไปเที่ยวใต้มาค่ะ แล้วเราจะถ่ายวิดีโอเยอะอะไร
อ่าเราไม่ได้ไปบ่อยนะต้องเก็บไม้คุ้ม ไปถึงไหนมาคะเนี่ย
ค่ะ
ไปถึงไหนไปใต้ไปถึงไหน
อ๋อ บ้านเกิดสุอยู่พัทลุงค่ะ
อ๋อว่าหนูเคยไม่เคยไปนะเขื่อนเชี่ยวหลานน่ะ
มาเที่ยวนะอากาศดีมากแบบสบาย
เขื่อนเชี่ยวหลานน่ะสวยมาก
ต้องลงอีกอ่ะ ต้องลงใกล้ๆสงขลา
สวยสวยพาเด็กๆไปขับรถ ATV ค่ะ ใกล้ๆสงขลาก็จะท่องเที่ยวเยอะค่ะตอนนี้ มีคนจากแนวคาเฟ่อะค่ะ เยอะ ธรรมชาติ น้ำตกป่า
มีเพื่อนอยู่แบบ
สงบ
อยู่สอนใช่ไหมครับสอน
นี่ขนาดมือข้างไม่ถนัดนะคะ หอมกลมกล่อมลูกหวานมันอร่อยนะหอมละมุนละไมมากลูก อร่อยลูก อร่อยกว่ากาแฟที่แม่เคยกินอีกค่ะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นกาแฟที่อร่อยขนาดนี้ของดีต่อสุขภาพ.